ไหนขอดูใกล้ๆ
นี่กับนี่กับ
เหมือนไหมครับ
เหมือนกับเหมือน
นี่หนูใช้หนูใช้เครื่องมืออะไรบ้างไหนบอกดิ
แล้วมันก็จะมีอันนี้ครับ แล้วก็กดมาข้างหลังแล้วก็
อันอันนี้ครับคืออะไร
แล้วมันก็จะมีให้ตัวอักษร
อ่าเขาเรียกว่าการเน้นอะไร เน้นข้อความ
ไม่รู้ ไม่รู้กับ ข้อความแล้วก็
แล้วก็สีอะไร
อันนี้ก็เปลี่ยนสีตัวอักษรครับ
เออ เปลี่ยนสีตัวอักษรดีมาก ใครมั่งเนี่ย
ออกัส
นี่ โอ้โหทีมแรกทีมแรก
สวัสดีครับผมกัปตันครับ
<laughs> อะไรที่มันยังไม่เหมือนดูดิ
สีฟ้า
สีอะไร สีของตัวหนังสือใช่ไหม
ครับ
ไปดูดีๆว่าที่หน้าจอเขาใช้สีอะไร อ่าดูให้ดีแล้วก็หาให้เจอนะคะอ่ะยังไม่
อ๋อ ตรงนี้สีฟ้า
ไม่ใช่ สีอะไรที่มันไม่เหมือนเนี่ยไป
อันนี้ไงสีเขียว
ไม่ใช่ สีของตัวหนังสืออะมันยังไม่เหมือนไปดูสิ
อ๋อ สีฟ้าไง
อ่ะไปดูข้างหน้าจอว่าเขาใช้สีอะไร
นี่สีฟ้าทำไมสีฟ้าแบบนี้
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ้าวลองซิลองซิ
ลองลอง
ตัวหนังสือมันเป็นสีแดงของเราสีอะไร
ดำ
สีดำแล้วทำไงอ่ะทำยังไงคะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ ลองสิคะ ลองดูอ่าให้เวลา
ไม่ใช่สีฟ้า นี่ไงหัวสีฟ้า
ไม่ได้ตัวหนังสือ
ลงมาดู ลงมาดูแบบเป็นตัว อ่ายังไม่เสร็จ
ใช้เครื่องมืออะไรบ้างไหนบอกสิ
หนูใช้เครื่องมืออันนี้ค่ะ
อันไหน
อันนี้ครับ
เนี่ย
อันนี้คืออะไร
เปลี่ยน
ทำให้ตัวหนังสือ
เปลี่ยนสี
เขาเรียกว่าอะไร
เปลี่ยนสี
เน้นอะไร เน้นอะไร
เน้นเน้น
เน้นข้อความ
เน้นข้อความเหรอคะ
อืมแล้วสีหนังสือหนูใช้ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ค่ะ
อ่า อันนี้คือเปลี่ยนสีอะไรตัวหนังสือ โอเค เฮ้ย อ้าว
สีเขียวเป็นสีเหลือง
สีสีนี่ทำยังไงคะ
เออเราต้องกดไปตรงนี้ใช่ไหมคะ
เข้าไปใน
นี่อันนี้เลย
อืม อันไหน
เข้าไปในนี้ก่อนไม่ใช่เหรอคะนี่ค่ะ
อันไหน
นี่ค่ะ กดตรงนี้ค่ะ
อันนั้นสีอะไร สีข้อความ
กดกดเข้าไปค่ะ
สีฟอนต์
อ่ะกดเข้าไป แล้วก็เลือก แล้วก็เลือกสีค่ะ
อ่า
ข้างล่างค่ะ แล้วก็จะเอาสีไหนมันก็จะได้แบบนี้
อ่า อ่า
เอาสีแดง สีแดงตัวตัวหนังสือนะแล้วก็กดตรงนั้น
อันนั้นสีอะไร สีฟอนต์ สีฟอนต์ก็คือสีตัวหนังสือ
แมนค่ะ
แล้วแถบสีฟ้าฟ้านี่เอาตรงไหนอ่ะ
แถบสีฟ้าก็กดไอตรงนั้นค่ะ
ไอ้ตรงไหน
ไหมคะ
ไม่ใช่ตัวปากกาเน้นข้อความเหรอ
อ๋อ นี่ตัวประกันเป็นข้อความค่ะ
อ่ะใช่ไหม
อุ้ย
เอาสีอื่นได้ไหม
เอาไหม หนูอยากได้หนู นี่ไงคะสีอื่น
อ่า อย่างนั้นแหละ